สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม ห้า วันพุธคาบบ่าย จะมานำเสนอการวิเคราะห์ขนาดของมวลรวมละเอียด โดยวิธีการร่อนผ่านตะแกรงค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมีวิธีการทดสอบดังนี้ค่ะ เราจะเก็บตัวอย่างมวลรวมละเอียดไปร่อนผ่านตะแกรงเบอร์สี่ แล้วร่อนให้ได้น้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กรัมค่ะ ที่ต้องทำการร่อนมวลรวมละเอียดผ่านตะแกรงเบอร์สี่ เพื่อจะแยกหินขนาดใหญ่และวัสดุอื่นๆออกจากมวลรวมละเอียดค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนำมวลรวมละเอียดมาล้างทำความสะอาดผ่านน้ำสะอาดค่ะ เพื่อที่จะเอาเศษดินออกจากมวลรวมละเอียดค่ะ เราจะทำการล้างจนมวลรวมละเอียดใช้ได้ค่ะ ต่อไปหลังจากที่ทำความสะอาดมวลรวมละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการวัดความหนาของมวลรวมละเอียดก่อนค่ะ โดยตัวมวลรวมละเอียดต้องไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรก่อนที่จะทำการอบค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการนำมวลรวมละเอียดเข้าตู้อบ โดยอุณหภูมิตู้อบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียสค่ะ เราจะอบมวลรวมละเอียดเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะนำมวลรวมละเอียดมาพักไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากนั้นจะนำมวลรวมละเอียดมาชั่งน้ำหนักให้ได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กรัมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวอย่างมาทำการแบ่งเป็นสี่ส่วนค่ะ หลังจากที่แบ่งเป็นสี่ส่วนเสร็จ เราจะเก็บตัวอย่างสองตัวอย่างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน มาเป็นตัวอย่างในการทดสอบค่ะ จากนั้นนำตัวอย่างที่เราเลือกมาชั่งน้ำหนักให้ได้ ห้าร้อย กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ตะแกรงเบอร์สี่ เบอร์แปด เบอร์สิบหก เบอร์สามสิบ เบอร์ห้าสิบ เบอร์หนึ่งร้อย และเบอร์สองร้อย มาจัดเรียงตามลำดับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำตะแกรงที่จัดเรียงเรียบร้อยแล้วมาไว้ที่เครื่องร่อน แล้วนำมวลรวมละเอียดเทลงไปค่ะ และทำการปิดฝาตัวตะแกรงแล้วล็อกให้แน่นเพื่อให้มันอยู่กับตัวเครื่องร่อน จากนั้นทำการเปิดเครื่องร่อนนะคะ ใช้เวลาในการร่อน สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะนำตะแกรงแต่ละเบอร์ไปทำการชั่งน้ำหนักค่ะ เพื่อตรวจสอบมวลรวมละเอียดที่ตกค้างอยู่บนตะแกรงค่ะ จากนั้นทำการร่อนต่ออีกหนึ่งนาทีค่ะ แล้วชั่งน้ำหนักตัวอย่างที่ค้างบนตะแกรงแต่ละตะแกรงอีกครั้ง ตรวจสอบน้ำหนักที่ค้างแต่ละตะแกรงจะต้องผ่านตะแกรงนั้นๆไม่เกินร้อยละหนึ่งของน้ำหนักที่ชั่งครั้งแรกค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการชั่งน้ำหนักของตะแกรงแต่ละตะแกรงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางแสดงการคำนวณนะคะ ค่ะ ต่อไปสรุปและวิจารณ์ผลการทดสอบนะคะ จากตัวอย่างมวลรวมละเอียดตัวอย่างที่หนึ่ง มีค่าโมดูลัสความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสี่แปด และตัวอย่างที่สอง มีค่าโมดูลัสความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสี่สี่ สามารถใช้ในงานคอนกรีตได้ค่ะ หลังจากการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำความสะอาดและเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ